สวัสดีค่ะ พบกับ Math by KruTang นะคะ วันนี้คุณครูมีเทคนิคการคูณจำนวนนับสองหลักกับ สิบเอ็ด แบบง่ายๆมาฝากนักเรียนค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง สิบสองคูณสิบเอ็ด ได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ สิบเจ็ดคูณสิบเอ็ด นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้วิธีการตั้งคูณปกตินะคะอ่ะลองตั้งคูณก่อนนักเรียน สิบเจ็ดคูณสิบเอ็ด นะคะอ่ะคูณหลักหน่วยก่อนค่ะ หนึ่งคูณเจ็ดได้ เจ็ด หนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่ง นะคะ ต่อไปคูณหลักสิบค่ะ หนึ่งคูณเจ็ดได้ เจ็ด หนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่ง จากนั้นนำผลคูณของสิบกับหลักหน่วยมาบวกกันนะคะ นี่ เจ็ด บวกศูนย์ได้ เจ็ด นะคะ เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้ แปด หนึ่งบวกศูนย์ก็ได้ หนึ่ง ก็ได้ผลลัพธ์แล้วค่ะ คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ เห็นไหมคะว่าโอ้ เราต้องคูณหลักหน่วยหลักสิบไปติไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการนี้จะค่อนข้างใช้เวลานิดนึง นักเรียนมาดูเทคนิคการคูณ สิบเอ็ด ได้เลยค่ะ สังเกตจากวิธีการคูณปกตินี่นะคะ นักเรียน โดยเริ่มจากหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยของเราค่ะ ตัวที่นำมาคูณกับ สิบเอ็ด เป็นเลขอะไร หลักหน่วยก็จะอยู่อย่างนั้นนะคะอ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้หลักหน่วยของเราคือ เจ็ด นะคะ แล้วหลักสิบล่ะ หลักสิบนะคะ ให้นักเรียนนำเลขโดดของหลักสิบกับหลักหน่วยที่นำมาคูณกับ สิบเอ็ด นี้มาบวกกันเลยค่ะ เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้ แปด นะคะ ส่วนหลักร้อยค่ะ หลักร้อยเราจะอิงเลขหลักสิบนะคะ เป็นหลักก็จะได้ หนึ่งร้อย นะคะ หลักสิบของเราเติมหลักร้อยได้เลยนะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ ตรงตามวิธีการคูณปกติเลยนะคะ นี่ข้อที่สามค่ะ สามสิบห้าคูณสิบเอ็ด นะคะ หลักหน่วยของเราคือ คือ ห้า ค่ะ ต่อไปหลักสิบ หลักสิบนะคะ ก็นำเลขโดดของสองหลักนี้มาบวกกัน สามบวกห้า สามบวกห้าได้ แปด นะคะ สำหรับหลักร้อยค่ะ จัดไปค่ะ คือ สาม เราก็จะได้ผลลัพธ์คือ สามร้อยแปดสิบห้า นั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ หกสิบสามคูณสิบเอ็ด หกสิบสาม หลักหน่วยของเราคือ สาม นะคะ ต่อไปหลักสิบค่ะ นำสองจำนวนนี้มาบวกกัน เลขโดดสองหลักนี้มาบวกกันนะคะ หกบวกสามได้ เก้า ค่ะ หลักร้อยค่ะคือ หก ก็ได้ผลลัพธ์คือ หกร้อยเก้าสิบสาม นั่นเอง ที่ห้าค่ะ หกสิบสี่คูณสิบเอ็ด นะคะ หลักหน่วยของเราคือ สี่ นะคะ ต่อไปหลักสิบค่ะ นำเลขโดดสองจำนวนนี้มาบวกกัน หกบวกสี่ได้ สิบ ใส่ศูนย์ทด หนึ่ง นะคะ หกบวกหนึ่งเป็น เจ็ด ก็จะได้ผลลัพธ์คือ เจ็ดร้อยสี่ นะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ ข้อที่หกค่ะ เจ็ดสิบแปดคูณสิบเอ็ด นะคะ หลักหน่วยคือ แปด ค่ะ ต่อไปหลักสิบค่ะ นำเลขโดด เจ็ดบวกแปดได้ สิบห้า ใส่ห้าทด หนึ่ง ค่ะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็น แปด เราก็จะได้ผลลัพธ์คือ แปดร้อยห้าสิบแปด นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ หลักหน่วยคือ หก ค่ะ หลักสิบล่ะคะนำเลขโดดสองจำนวนนี้มาบวกกัน หกบวก แปด ได้ สิบสี่ ใส่ สี่ ทด หนึ่ง ค่ะ แปด บวกอีก หนึ่ง เป็น เก้า ก็จะได้ผลลัพธ์คือ เก้าร้อยสี่สิบหก นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ แปด นะคะ ข้อที่ แปด ค่ะ หลักหน่วยของเราคือ แปด นะคะ หลักสิบค่ะ นำ เก้า มาบวก แปด ได้ สิบเจ็ด ใส่ เจ็ด ทด หนึ่ง นะคะ เก้า บวก หนึ่ง เป็น สิบ ก็จะได้ผลลัพธ์คือ หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด นั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคการคูณจำนวนนับ สอง หลักกับ สิบเอ็ด นะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะ คุณครูจะมีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากนักเรียนอีกนั้น นักเรียนสามารถเจอกันได้ที่ Math by KruTang ที่ช่อง KruTang can do If I do you can do it แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย